สรุปโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาล 16 กันยายน 2566 สรุป 2 ตัว 3 ตัวเน้นๆ ต้องมีเลขนี้ ไหนล่ะ ไหนล่ะเลขอยู่ตรงไหน โอ้ต้องไปดูในคลิปแล้ว เดี๋ยวจะเน้นให้ ผมสรุปจากสูตรที่บอกว่า สูตรที่ใช้ประจำนะครับ ให้ทุกคนย้อนดูได้นะครับ ในหัวข้อจะมีบอกว่าสูตรที่ใช้ประจำนะครับ ส่วนสูตรที่แจกสูตรใหม่ ผมก็แจกไปตามคำขอนะครับ ส่วนชุดที่ใช้สรุปคือสูตรที่ใช้ประจำนะครับ แล้วจะมาบอกไม่ใช่มาบอก จะบวกกับเลขประจำวันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เลขประจำวันแม่นๆนะครับ อย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ท่านที่จะจับชุดเลข ท่านที่จะจับชุดเลขเอง ให้ดูเลขประจำวันประกอบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ไปเลย สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับ กับชุดสรุป 3 ตัว 2 ตัว ทั้งบนและล่างนะครับแยกกันนะครับผมไม่นำมารวมทั้งบนทั้งล่างนะครับแยกกัน สวัสดี FC ทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับในการรับชมคลิป เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับ ที่ผมบอกว่า เลข ประจำวัน แม่นๆ เดินตามจริงนะครับตามที่เห็นนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละงวดนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างผมตามคนอื่นเมื่อก่อนผมจะตามคนอื่นเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากได้ความมั่นใจนะครับ เพราะฉะนั้น ผมยึดตัวผมเป็นที่ตั้งนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะ ขอความมั่นใจนะครับ ให้ดูใบแรกนะครับ เป็นเลขประจำวันใบที่1นะครับมีอยู่2ใบ นี้ใบที่1เดี๋ยวผมขยายให้ดูใหญ่ๆนะครับ โอเค นะครับ งวดแรกที่ทำแผ่นนี้นะครับ จริงๆ ทำมานานแล้ว เลขประจำวันแต่ทำอีกแบบหนึ่ง แบบนี้เพิ่งจะทำงวดแรก <coughs> งวดที่ออก272นะครับ แล้วดูซ้ายมือนะครับ อันนี้คือเลขเด่นนะครับ เด่น3กับ7นะครับมันมา1ตัวนะครับคือเลข7ออก72นะครับ แล้วงวดต่อมา เด่น4กับ8มันมาเลข8นะครับมาหลักร้อยออก872และงวดต่อมาเด่น3กับ5มันออก605มันมาเลข5นะครับ เห็นไหมครับมาเลข5งวดต่อมาเด่น5กับ9 <coughs> มันออกเลข5นะครับหลักร้อย530นะครับ งวดต่อมาซ้ายมือนะครับ เด่น0กับ4มันมาเลข4นะครับออกหลักร้อยออก453เลื่อนก่อนเลื่อนขึ้นแป๊บนึง โอเค งวดต่อมาเด่น0กับ2นะครับ มันออก782มันออกเลข2หลักหน่วยนะครับ เห็นไหมครับเลข2ผมจะแทนค่าด้วยสีนะครับ ดูตัวอย่างก่อนสีแดงหลักร้อยสีน้ำเงินหลัก10หลัก10บนนะครับ ศูนย์นี้เน้นบนนะครับหรือจะกันล่างด้วยก็ได้นะครับส่วนมากเข้าเลขบนมากกว่านะครับ และสีเขียวแทนหลักหน่วยนะครับ งวดล่าสุด เด่น4กับ8มันมา2ตัวเลยนะครับ ออก478แล้ว งวดวันที่16วันพรุ่งนี้นะครับเด่น3กับ5จะมาตัวไหนหรือว่ามา2ตัว ส่วนมากมาตัวเดียวนะครับ แต่เพิ่งมีงวดที่แล้วมา2ตัวเลย4กับ8เอาเป็นว่า3กับ5ต้องติดใน110หน่วย อย่างน้อย1ตัวนะครับ จดไว้นะครับ อันนี้สถิติจริงนะครับเดินจริงไม่จกตานะครับผมใช้อยู่นะครับ ใช้ในการ จับชุดสรุปโค้งสุดท้ายอยู่นะครับ ซ้ายมือคือลำดับงวดนะครับมันเดินติดต่อกันมาแล้ว7งวดนะครับ งวดนี้ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่8จริงๆก็ทำไว้มานานแล้วนะครับเยอะกว่า8งวดนะครับ แต่ขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจทำรูปนะครับ ก็เลย ทำมาแค่7งวดก่อน งวดนี้งวดที่8 3กับ5จดไว้เด้อ ถ้าจะจับชุดเลขเอง อันนี้เลขน้อยๆนะน้อยตัวนะครับ ส่วนสูตรที่ผมใช้ประจำเลขจะเยอะมากนะครับเลขชน บางสูตรบางใบก็ชนกัน7ตัว8ตัว6ตัว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าผมใช้โปรแกรมในการจับชุดนะครับ ไม่ปวดหัวเดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะจัดหลักให้เองนะครับ เราไปต่อกับใบที่2นะครับเลขประจำวัน อันนี้ใบที่1ใบที่1แม่นๆส่วนใบที่2ผมเพิ่งนำมาใช้นะครับเพิ่งนำมาใช้ได้2งวด แต่ว่ามันเป็นเลขประจำวัน สถิติมันไม่จกตาอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณไม่แน่ไม่นอน บางงวดก็เข้าบางงวดก็ผิด อันนี้เป็นเลขประจำวันใบที่2นะครับ ขยายแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือเลขประจำวันใบที่2นะครับ จริงๆ1ใบมันมีอยู่2สูตรอันนี้คือเลขชนนะครับ ใบที่1เหมือนกันนะครับใบที่1มีอยู่2สูตรไม่ใช่2สูตร มีอยู่2เอา2สูตรนั่นแหละ A กับ B นั่นแหละ แต่เป็นเลขชนเป็นเลขชนทั้ง2ใบนะครับเลขประจำวันอันนี้ก็เป็นเลขชน อันนี้ทำมา7งวดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูตั้งแต่งวดที่1นะครับ นี่นะครับดูด้านบนนะครับซ้ายมือเลข1คือลำดับงวดนะครับ ต่อมาช่อง A คือเลขเด่นนะครับเด่น3 6 7แล้วมาดูช่อง B ขวามือ เลขที่ออก3ตัวบนนะครับ2 7 2ดูช่อง A นะครับเข้าเลข7นะครับหลัก10บนนะครับ งวดต่อมาดูช่อง A นะครับเด่น4กับ7ที่เห็นนี่คือเลขชนนะครับ เด่น4กับ7แล้วมันออก <coughs> 8 7 2เข้าเลข7นะครับ ผมใส่สีผิดนะครับเลข7ต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับอยู่หลัก10แล้วงวดต่อมาดูช่อง A นะครับ เด่น6 7 8แล้วเลขที่ออกคือ605เข้าหลักร้อยนะครับเลข6แล้วงวดต่อมา3กับ0มา2ตัวเลยนะครับ เลขที่ออก530นะครับ และงวดต่อมาเด่น7กับ9ผิดนะครับผิดจะเป็นสีดำ <coughs> ผิดจะเป็นสีดำ เลขที่ออก453งวดนี้หลุดนะครับ สำหรับใบที่2 <coughs> ใบที่1จะเดินดีกว่านะครับ แล้วงวดต่อมา เดี๋ยวเลื่อน ขึ้นก่อน งวดต่อมาเด่น1 2 6ออก7 8 2เข้าเลข2นะครับ งวดต่อมาล่าสุด เด่น4กับ7มา2ตัวเลยนะครับเลขที่ออกคือ478นะครับ แล้วงวดนี้วันที่16กันยาเด่น6 7 8นะครับ น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ6 7 8เลข6เลข6ติดดับนะครับ แต่ว่า ในการสรุปชุด3ตัว2ตัวของผมผมไม่ใช้เลขดับนะครับ ถ้ามันเป็นเลขดับก็ให้ทำเป็นเลขด้อยอย่าทิ้งนะครับให้ทำเป็นเลขด้อยก็คือเลขรองนะครับ เลขดับให้ทำเป็นเลขรองนะครับห้ามทิ้ง กองฉลากเขาเด่นทั้ง10ตัวนะครับตอนเขาหมุนเขาใส่0ถึง9เลยนะครับครบ10ตัวเขาไม่โยนทิ้งสักตัวนะครับกองสลากไม่มีเลขดับ เพราะฉะนั้น ถ้าสูตรเราดับหรือสูตรใครดับ ก็ให้ทำเป็นเลขด้อยนะครับให้ทำเป็นเลขรอง ฉะนั้น เอางี้ เลขประจำวันใบที่1เด่น3กับ5ให้นำมาจับเป็นคู่โต๊ดกับ ใบนี้นะครับใบที่2โดยให้เน้นที่7กับ8นะครับ3 7 3 8 5 7 5 8ให้เน้นคู่โต๊ดนะครับ ส่วน3 6 5 6ให้ทำเป็น คู่รองนะครับคู่โต๊ดให้ทำเป็นคู่รอง รองไว้กันไว้นะครับห้ามทิ้งนะครับถึงจะดับก็ห้ามทิ้ง กองฉลากเด่นครบ10ตัวนะครับ โอเคอันนี้ใบที่2เลขประจำวันใบที่2จบไปแล้วต่อไปเราไปดูสรุป เน้นๆหรือเน่าๆ ต้องติดตามดู และก็พิจารณากันเอง งวดที่แล้วเข้า3ตัวโต๊ดนะครับ4 7 4 8กับ8 4 7มันเข้า3ตัวโต๊ด งวดที่แล้วนะ อันนี้งวดนี้ ต้องติดตามดูเองนะครับใบต่อไป ไปสรุปกันเลยให้ดูเลขประจำวันที่คิดว่าแม่นที่สุดแล้วแม่นกว่าสูตรโปรแกรมอีก สูตรประจำวันไอ้เลขประจำวัน ใบนี้คือ สรุป3ตัวบน เน้นตรงให้โต๊ดกันด้วย อย่างงวดที่แล้วก็ มีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับงวดที่แล้วผมบอกว่าตรงแต่มันเข้าโต๊ด เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องเล่นตรงโต๊ด ด้วย โอเค ขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับชื่อบอกนะครับหวยรัฐบาลนะครับงวด 16/9/66 ก็คือ16 กันยายน 2566 นะครับ ชุดเน้นงวดนี้มีชุดเดียวนะครับ ก็คือ873นะครับ ให้ทุกคน เล่น ตรงโต๊ดด้วยนะครับ ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับ แล้วมาดูด้านล่าง เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่างวดนี้ผมชอบชุดไหนมีอยู่3ชุดเหมือนกันกับงวดที่แล้วนะครับ ให้ดูด้านล่าง สูตรบอกว่าโปรแกรมบอกว่าผิด1สูตร มีเสียงรถมารบกวนอีกแล้ว ไม่มีไมค์อัดเสียงซะด้วย ขาดผู้สนับสนุน เดี๋ยวรอให้เพจสร้างรายได้ได้ก่อน เสียงเครื่องบินบก เครื่องบินบนบก ผ่านไปแล้วเอามาต่อ ไม่มีไมค์ ไมค์อัดเสียงไม่มี นี่นะครับโปรแกรมมันบอกว่าผิด1สูตรให้ทำเป็นเลขรองนะครับนี่แหละครับตัวเลขสีเขียวๆนะครับ มีอยู่6ชุดนะครับตัวเลขสีเขียวชุดรอง งวดที่แล้วก็เข้าตัวสีเขียวชุดรองนะครับ ชุดที่1 2 6 7 4 1 3 4 1 5 4 7 3 6 1 3 6 7 3อันนี้คือชุดแรกนะครับตัวรองชุดแรก มาดูตัวรองชุดที่2ตัวรองชุดที่2อันนี้นะครับโปรแกรมบอกว่าผิด2สูตรก็คือหมายถึง เลขที่ผมป้อนไปนะครับ เลขที่ผมป้อนไป มันมีผิด2สูตร อันนี้โปรแกรมมันบอกว่าผิด2สูตรนะครับ ให้ถ้าเป็นเลขรองนะครับรองที่2นะครับ ขนาดแข่งกีฬายังมีรองที่1รองที่2แล้วเลขจะเหลืออะไร ก็ต้องรองที่1รองที่2นะครับ มีทั้งหมด33ชุดโอ้ยมีทั้งหมด26ชุด ถ้า33ชุดก็หมายถึงรวมทั้งหมดทั้งชุดเน้นชุดรองที่1อันนี้ชุดรองที่2มี26ชุดนะครับ ก็คือ013 073 237 257 263 297 411 412 414 417 419 471 475 514 619 671 672 749 762 792 794 874 927 972 973 974รวมทั้งหมด33ชุดนะครับทั้งชุดเน้นชุดรองนะครับรองที่1รองที่2นะครับ เอาทีนี้ผมจะบอกว่า ตัวไหนที่ผมชอบตัวไหนที่ผมเน้น นะครับ ดูชุดรองก่อนแล้วกัน รองที่2ผิด2สูตรก็คือรองที่2นะครับ นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ มองเห็นไหมครับ มองไม่เห็นขยายอีกพอขยายมันก็เด้งอีกนะครับปึ๊บปึ๊บ นั่น ว่าแล้ว โอเคนี่ตัวใหญ่มาก อันนี้ตัวใหญ่สะใจเลยนะครับ นี่นะครับ ผิด2สูตรหมายถึง ชุดรองที่2นะครับไม่ใช่ชนะเลิศ ชุดรองที่2นี่นะครับ ตัวที่ผมชอบ ชุดที่1ก็คือ073นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ เห็นชัดนะครับ นี่คือตัวที่ผมชอบตัวที่ผมเน้นถึงจะเป็นชุดรองแต่ผมจะให้มันเน้นนะครับเหมือนงวดที่แล้วมันก็เข้าชุดรองนะครับ เน้น3ชุดนะครับนี่ชุดที่1นะครับ073นะครับให้เร่งให้เล่นตรงโต๊ดนะครับ เราไป ดูกับชุดที่2พูดผิดพูดถูก นี่นะครับ โปรแกรมมันบอกว่าผิด1สูตร อันนี้คือรองที่1นะครับ รองที่1แล้วชุดเน้นชุดที่2ที่ผมชอบนี่นะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ก็คือ473นะครับ ผมชอบอยู่3ชุดนะครับ แล้วอีก1ชุด นะครับตัวเลขสีแดงๆ <coughs> อันนี้คือชนะเลิศอันดับ1นะครับตัวเลขสีแดงๆนะครับ873นะครับคือตัวที่ผมเน้นชุดที่ผมเน้น จะมีอยู่3ชุด เรามาทวนชุดเน้นอีกทีนะครับ เอาเริ่มเลยเริ่มใหม่นี่ชุดที่1นะครับ873แล้ว ตัวเน้น ชุดที่2นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ473แล้ว ตัวเน้นชุดที่3นี่นะครับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ เกินจอ ก็คือ073นะครับ ถ้าชุดสรุปทั้งหมดทั้งชนะเลิศทั้งชุดรองที่1รองที่2รวมกันทั้งหมดเท่ากับ33ชุดนะครับ แต่ชุดที่ผมชอบชุดที่ผมเน้น มีอยู่3ชุดเท่านั้น ก็คือ873 473 073จดเอาเดอร์ตัวที่ผมเน้น นอกนั้นก็ให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ถ้าประหยัดตังก็เอาแค่ตัวที่ผมเน้นก็พอ873 473 073เน้น3ชุดพอชุดประหยัดตังค์ พิจารณากันเองเด้อ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เราไปต่อกับ ใบที่2ชุดสรุป2ตัวบนกับ2ตัวล่าง เดี๋ยวหารูปก่อน นี่ ขยายแป๊บหนึ่ง โอเคเอาแค่นี้ เดี๋ยวค่อยขยายให้ดู <coughs> ใบนี้ มีทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง โดยแบ่งครึ่งกันนะครับ ใส่ในแผ่นเดียวกันขี้เกียจทำหลายแผ่นนะครับ เรามาดู2ตัวบนก่อนนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ2ตัวบนอยู่ด้านบน ขยายให้ดูใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ยใหญ่โพด เกินจอ เอาแค่นี้ นี่นะครับ รัฐบาล16กันยายน บนนะครับ นี่คือ2ตัวบน มาดูเลข โอเค รวมทั้งหมด15ชุดนะครับ ได้แก่17 19 37 47 57 67 71 72 73 74 75 77 81 87 91เลขที่ผมชอบผมจะทำกรอบไว้นะครับ คือชุดเน้นนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ37และขวามือ73นะครับ3773นะครับ อันนี้โปรแกรมมันกลับให้พร้อมเลยนะครับ โอเคเราไปดู2ตัวล่าง2ตัวล่างอยู่แผ่นนี้แหละอยู่ด้านล่าง ผมเอามาแปะติดกันนะครับ รัฐบาล16กันยาล่าง ก็คือ2ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ คือ2ตัวล่างรวมทั้งหมด6ชุด ได้แก่01 12 17 19 32 37อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินคือชุดที่ผมเน้นนะครับ ก็คือ19 32 37และ12นะครับ2ตัวล่างโอ้ เนี่ย เห็นไหม37ขยายให้ดูใหญ่ๆโอ้ ไหนบอกว่าขยายให้ดูใหญ่ เดี๋ยวให้ดู พอขยายใหญ่มันก็เด้งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ2ตัวล่างนะครับ สังเกตไหมครับมันไปชน2ตัวบนด้วยนะครับคือ37นะครับ เด่นทั้งบนทั้งล่างเลย37 73ใส่ไปเลย ทั้งบนทั้งล่าง37 73นี่ตรงกันเลยนี่ เดี๋ยวลดขนาดคืนก่อน เกินจอ เดี๋ยวให้ดู2ตัวบนอีกครั้ง โอเค นี่เห็นไหม นี่คือ2ตัวบนนะครับ15ชุดคือ2ตัวบน มันชนกันกับเลขล่างนะครับ37 73แล้วไปดูล่าง นี่นะครับ มีชนกันนะครับ3กับ7นะครับ ทุกคนอย่าลืมเลขกำลังวันนะครับ ชอบเดิน110หน่วยหรือชอบมาบนใน110หน่วยนะครับ ใครดูไม่ทันค่อยดูย้อนหลังเด้อ โอเค เห็นกันครบแล้วเนาะทั้งบนทั้งล่างทำเลขทั้งเลขกำลังวันที่เดินดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีถูก3ตัวตรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดี ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม